สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าครับนะฮะกับบรรยากาศตอนเช้าแบบนี้นะครับ อะไรเนี่ยมีคนแอบมองด้วย กี้กี้ โอ้โหอะไรเนี่ย ดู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 มามามา มีคนแอบมองพี่นัท มีคนแอบมองด้วยเนี่ย นี่ไงนี่ไงยืน ยืนโผล่หน้าออกมาเนี่ยไง นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับวันนี้ พี่นัทก็ตื่นแล้ว พร้อมที่จะขายก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยแต่วันนี้มันหนาวเท่าไหร่อากาศพอดี พร้อมที่จะขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้ววันนี้ หมดน้ำแล้ว เดี๋ยวจะเคลียร์กลางบ้านวันนี้นะ ไปเคลียร์กลางบ้าน ที่ไม่กวาดเราอยู่ไหนอะ ฮะ เดี๋ยวกลางคันยูแล้วเนี่ย
ฮะ
แต่กลางคันยูไว้
เหมือนอะไรนะ
กลางร่ม
ทางโลก
เราต้องกลางใหม่ทุกเช้าเนี่ย
สายกลางไม่ได้ เดี๋ยวพี่ก็จะอยู่
อะไรอ่ะ
ต้นไม้ ไม่อยู่บ้านสองวัน
อืม ปิ่งรดน้ำต้นไม้
หนาวไหมคุณเปียว
โอ้ต้มต้มน้ำไว้เนี่ย โอ้โห แล้วแต่เช้าเลยวันนี้
อ่าเป็ดมันพอจะเปื่อยได้เบียร์
อ๋อ
จะเป็ดจะเปื่อยเบียร์ ต้มไว้ก่อนเบียร์
อีกต้นนึงเราอยู่ไหนอ่ะอันนี้นะ
ฮะ ใครไปไว้ไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เอามาวาง
โอ้อยู่นู่นเพชรไว้นู่น
เอามาวางตรงนี้ ต้องเอาลวดมัดมัน
วางฝั่งนั้นก็ได้เพราะว่าเป็นทางเดิน
ลมมาก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปซื้อนั้นอยู่พี่
อะไร
ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่
ทำไม
แต่ไปกกตูมอยู่ไปน้ำมา
ไม่ครับ
ไปซื้อยาปรับผ้านุ่มเพราะว่า มันห้องมันมีแต่ ขน สุนัข
นี่
มันเข้าไป
เสื้อผ้าค่อยนั่นน่ะมีแต่เยี่ยวหมานั่นน่ะ
มันเข้าไปนอน
เต็มเลยอืม
โอ้แต่ต้นนี้ดอกเยอะเลย
งามไหม
ดอกเยอะมากทุกคน
เบียร์เบียร์ไปขึ้น ใครมาทำให้
ที่อะไรรดน้ำต้นไม้ไงโดนน้ำก็ล้ม
ล้ม มันล้มยังไง
แต่เมื่อคืนหลับดีไหมเบียร์กินยาไปก็หลับเมื่อคืนนี่นะ
สบาย
ก็เริ่มดีขึ้นเลยนะ
ฮะดียัง
มันก็ยัง
ดีแล้วมีกำลังใจมาแล้วเนาะคุณติ๋วเนาะ เอ
ก็ยังคือ
้ยเนาะ
ยังคือเครื่องนิดหนึ่งอยู่
เอ้ ย เอา ตรงนี้มันมีแต่หินไง ดินยังไม่ได้ใส่มันเลยเนี่ย
จะดิ่งกับที่เอา เดี๋ยวมันก็เซาะหินเข้าไปล่างมันนะ
แล้วให้มันติดกันไง
อืม นะก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ เบียร์ยังไม่ดูแลผักมีเลย ไปดูผักก่อน มันมีอะไรมาขุดด้วย วันนี้เหรอ เราไม่ น่าจะมีอย่างมั้ง เมื่อวันเขาก็ตัดหญ้าด้วยทุกคน อืม การลดละ ผักบุ้งมันก็เริ่มออกแล้วนะทุกคน แต่มีอะไรมาขุดไม่รู้ตรงนี้นะฮะ นี่เลยซ้ำใหม่แล้วขุดนานเพิ่ม นี่รอนี้มันโตกว่านี้ก่อนนะ นี่คือกวางตุ้ง นะฮะกวางตุ้ง นี่คือผักบุ้ง บุ้ง เดี๋ยวจะขุดเพิ่มตรงนี้อีกนะฮะเดี๋ยว รอแขนหายก่อน นี่ไม่ได้รดน้ำเลย จะทำเพิ่ม นี่ปอเทืองก็กำลังสวยนะฮะกำลังกำลังใหญ่ บรรยากาศเช้าๆวันนี้อากาศ พอดีพอดีเลยทุกคนดูทำไม อากาศเช้าๆสวยนะ ถ้ามันสูงมาถ่ายรูปมันให้สวยเลยนะทุกคน นี่ มีแสง แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยนะทุกคน ถ่ายรูปได้ บรรยากาศเช้าๆ มาติดจ้านาจิกั้งล่มนี่ <coughs> ที่กลางร่มนะ
บ่าวเบียร์จะกางร่มปะ
อืม กลางร่มลูกค้ามาได้นี่
อืมนี่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมร้านไว้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่เลยแม่โกกีก็ทำงานกันอยู่
ป้าทำไมครับมา ป้อนมากวาดขึ้น
เขาสั่งมาตั้งแต่ ตอนที่บ้านใหม่แล้ว ตังอยู่ที่เจดี้ ออกหรือไง ซีโทรมา เอาตะลีนให้ดูด้วยพี่มะละกอไง เอฟ ซี เอฟ ซี นี่ไง เอฟ ซี ของ พี่ออสนั่นน่ะ พี่ออสกดหมด นี่ค่ะ อ่าไม่ติดแล้ว
ต้องมัดอันนี้ใหม่เลยพี่
ฮะ
ใส่อีกหนึ่งปีสวยเลย
เออเอาสิ
เนาะ
นี่ข้างหลังก็มี
ไม่ไม่ใช่หาเอาไม้เอามาตอกต่อแล้วก็ได้เลยพี่
นี่ข้างหลังก็มีอยู่นั่นหนึ่ง
เออนั่นแหละให้มันแบบเป็นแบบจุ่มๆนะมันจะสวย นะ
โอ้ยหมด
โอเคแล้วคนนี้ไปกลางร่มก่อนนะครับ เอา วันนี้เป็นไงพี่พร้อมขายไหมวันนี้
แล้ว
คิดว่าคนจะมาเยอะไหมวันนี้ เราจะต้อนรับให้ดีที่สุดเลยเนาะ
ใช่
ทั้ง
นะ
ไปรับไปส่ง
ฮะส่งด้วยเหรอ
เนาะส่งแบบ ถึงขึ้นรถเลยเด้เขาจะประทับใจเขามาไกลเลยแต่ละคนมาเนี่ย
เหรอ อืม
เมื่อวานนี้ก็มาจากบ้านไผ่
ใช่
จากบุรีรัมย์
ใช่
จากอำนาจ
ใช่
โอ้ มาไกลมากก็ขอบคุณ อ่า พี่ๆป้าๆแม่ๆทุกคนเนาะนะฮะที่มาอุดหนุนนะมาตั้งไกล
ใช่ เดี๋ยวจะแช่น้ำเอาไว้ในรัง
นะครับ โอเค เอาอุ้ย มันจะเปียกอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ พี่นัทด้วยนะครับพี่พี่อะไรนะ
ครับ ช่องพี่นัท Channel
อืม
เดี๋ยว
รับเร็วเด้อเมื่อคืนนี่นะเป็นเมื่อยเด้นอนกวนซอกๆอยู่
ฮะ เมื่อย เหนื่อย
เห็นเพชรเรานั่งเดี๋ยวอยู่หน้าบ้านเมื่อคืนนี้
ไลฟ์สดโอ้ย
<laughs> ตั้งดึกนะ
เออ
ไม่ใช่ตีสองหรือเปล่าเนี่ย
เออจะอาบนะจะขายของก็
อืม
ขาย
อ่าทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตื่นก็ตื่น